สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่มาให้ดูลูกแบล็คเบอร์รี่ของพี่นะคะ นี่เขาสุกเต็มที่แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ แดง หวานนะคะ หวาน เปรี้ยวๆหวานๆ แล้วก็อันนี้อีกกิ่งหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ แต่พี่มันก็มีแบบนี้ค่ะ พี่ไม่ได้บำรุงนะคะ อันนี้พี่ถ่ายตอน 11 โมง เนี่ยค่ะ ลูกดกมากเลย เดี๋ยวพี่ให้ดูตรงกิ่งนี้ เนี่ยค่ะ กิ่งกระดก อันนี้กิ่งนะ นี่กระดก นี่กำลังออกใหม่ เนี่ยค่ะ แล้วนี่นะคะ นี่กระดกค่ะ นี่ค่ะ กำลังดก เสียงรถเครื่องนะคะ เนี่ยค่ะ กิ่งมันโน้มลงไปอย่างนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมานะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะออกตามกิ่งเนี่ย เขาก็จะขึ้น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 มาเรื่อยๆค่ะ ตรงนี้ก็มีอีกสองลูกนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ดก เนี่ยแตก แตกนะคะ ถ้าเราเอาโน้มไปแบบเนี้ย เขาก็จะขึ้น ขึ้นขึ้นมา พี่ก็เลยจะปล่อยให้ยาวไปเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ ข้างบนก็มีอีกนะคะ แต่มันตอนนี้แดด 11 โมงอะมันร้อน เนี่ยค่ะ ปลูกภาคกลางนะคะ บ้านโป่ง ราชบุรี เนี่ยค่ะ พี่ก็ปลูก ลูกใหญ่มาก นี่ไม่ได้บำรุงเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกใหญ่ๆ ถือว่าลูกใหญ่ งั้นคลิปนี้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพี่ให้ดูยอดนะ พี่ไม่ได้บำรุงเนี่ย ต่ออีกหน่อยไหมคะ เขียวเลย เนี่ยค่ะ เขาก็เลื้อยมา นี่ เนี่ยค่ะ นั่นนะ เขาเลื้อยมานะคะ นั่น พี่ก็เลยจะให้เขาเลื้อยไปนั่นแหละค่ะ งั้นคลิปนี้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ